อันนี้อยู่ไม่ขอจะอยู่เป็กค่อ่ะอ่ะอ่ะโอเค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 พอได้พอได้หรอกพอได้ละพอได้มีรูนิดห้่อยคเขาต้องหายใจลูกมันอืดอัดแข็ง้เนี่ยมันจะบิดมั ยังไม่ใจ้สเตรชิ่งกล้ามเนื้อหน้ากันยืดกล้ามเนื้อหน้ากันไม่ชนกับอะไรเลย แล้วเห็นกระดานเยอเห็นกระดานนะคะยาสิวนะพี่โอเคหันหน้าไปทางนี okay. ้ค่ะกติกาวันนี้นะถ้าไม่ได้บอกให้ร้องหรือไม่ได้บอกให้พูดอย่าพูดนะ อย่าส่งเสียงอย่าอ้าปากเ,เลยเพราะว่าเมื่อวันจันทร์เ,เนี่ยที่พี่นายสอนเนี่ยครูดูอยู่แล้วแซบมากจน<ะ>รู้สึกว่า